ก็กราบสวัสดีครับและช่องเกมเมอร์สิครับ <sighs> เหนื่อยใจจริงๆกับคนที่ติดตามเยอะและน่าจะคาดหวังว่าจะได้มีคลิปคุณภาพดียิ่งมากยิ่งขึ้น เพราะคือพี่ตามลดลงไปแค่หนึ่งคนมีคนสงสัยว่าคือเราแบบคิดมากหรอก็ไม่นะ แถมผู้ตามที่เต็มสามคน ก็จะคาดหวังว่าจะได้ดูคลิปคุณภาพดี ก็ไม่นะ คือผู้ตามเยอะก็จริง แต่ดูคลิปดิ บางทีก็เยอะบางทีก็น้อยไอคลิป ซีรีส์เราอะไอที่ที่มีคนดูเยอะ ก็มีคนดูน้อยเหมือนกัน คือไอ้ผู้ตามเยอะนี่ มาจากไหนวะ แต่บางทีก็ไม่ดูคลิปด้วยนะ คือคลิปเราก็ธรรมดานะไม่เหมือนคลิปน้องเขา ที่ ว่าเขาคลิปน้องเขาก็จะดีเลยแหละ อย่างเช่นดูคลิปดิคลิปเพลง คนดูค่อนข้างเยอะเลยแหละ อยู่ประมาณนึง แต่ คุณติดตามคลิปน้องเขามากกว่านะไม่ใช่ว่าคุณติดตามคลิปช่องเรา คือน้องเขาทำคลิปคุณภาพดี เหมือนช่องน้องเขาหรอกธรรมดาธรรมดา ก็ ก็มาต่อซีรีส์อัญมณีตะขาบเลย แต่ฉันกลุ้มใจไป ยังก็ไม่ช่วยหรอก งั้นรีบไปพักผ่อนดีกว่าวะ เครื่องจับเรดาร์ อืม เฮ้ยก็ทำได้เลยแหละ หืมเดี๋ยวนะก็อะไรกลมๆอยู่ข้างหน้า เออเรือเหรอ แถมมันใหญ่ด้วย ลองเอาอะไรไปจิ้มมันดิว่ามันมีปฏิกิริยาอะไร จิ้มนี่ ปล่อย วงแมลงมาแต่เป็นรูปแบบกระสุน ยิงไป จนถึงเมฆนั้นแหละเมฆนั้นก็ค่อนข้างจะใหญ่ประมาณใหญ่ประมาณนึง ในเมื่อนั้นก็มีก็ปฏิกิริยาในการ โจมตี แหม ก็ไม่คิดว่าจะมีตัวที่สองวันเนี่ย ฉันคิดว่ามีแค่ตัวเดียวที่ที่จะมันโจมตีเรือเรา แต่ไม่คิดว่าตัวที่สองจะมาด้วยแฮะ แล้วเป็นตัวแรกวะ จัง พูดมาหาแล้ว เฮ้ย นี่ฉันต้องทำมันนี้จริงเลย ใกล้เข้ามาหาเรือแถมเป็นขนาดใหญ่ นี่มันก็สงสัย หาไป ฉันไม่ค่อยอยากจะใช้พลังนี้เท่าไหร่หรอกนะ แต่ฉันต้องทำ เฮ้ย เขาอาจจะไม่ค่อยอยากใช้อะไรหรอกพลังของคนอื่นเขา แต่ฉันก็เป็นหัวหน้าเรือ ยังไงฉันก็จะฆ่าแกแล้วล่ะ มาดิ <laughs> นี่กบใส่เหรอ เออเดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ลิ้นแบบปกตินี่มันลิ้นแบบ เออกระดูกหัก ฮ่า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  แค่ดูแค่นี้เองก็กระดูกหักแล้วเหรอ นี่แหละกัปตันเรือ ไม่เก่งที่โม้ไว้นี่วะไม่ได้พูดกระจอก แล้วไอ้เบอร์สองที่ที่แพ้ไปนี่แพ้เพราะใครวะ แม่งมันไม่น่าแพ้ได้นะแล้วว่าแพ้เพราะคนนี้เอ้ย นี่แกยังไม่ตายอีกเหรอ นี่คิดนะว่าอาวุธของแกจะเทียบกับฉันจะเทียบกับอาวุธฉันได้นะ แกจะแกจะหนีว่าแกจะสู้ ล่ะ ยังฉันต้องสู้แล้วล่ะแกคนเดียวฉันก็รับมือได้สบาย ตูม อุ๊ยเดี๋ยวนะ ไอ้สีม่วงเมื่อกี้ ฉันคิดว่ามันไม่ทำอะไรสิเตะเทียนได้เป็นพิษโอ้ยเจ็บ เออเดี๋ยวนะ มันไม่ใช่เรื่องจริงมันเรื่องปลอม แล้วเรื่องจริงอยู่ไหน ก็อยู่นี่ไงครับ ชึ่ง เอ้ย ขาดเลย เฮ้ยแค่นี้จะตายแล้วมั้ง เอาล่ะรีบจบเรื่องรีบคุมเรือเถอะ ชึ่ง ดีกว่าชนะจะตายง่ายล่ะ เออเดี๋ยวนะแกนี่มัน แหมแหมแหม แกก็ประมาทเลยนะอย่าคิดว่าไอ้ที่แกบอกว่า คนที่นี่มันกระจอกนะ ฉันไม่ควรจัดการ เพื่อแกเองแหละ เฮ้ยก็ข้าอะไรแหละก็เพื่อแกน่ะ น้อยนี่แกกินเพื่อฉันเหรอ ก็ใช่ดิ <laughs> คนยังฟังพวกแกน่ะนี่ก็จะชนะกับผ่านฉันได้ น้อยอย่าผ่านตามวิธีอย่าคิดนะว่า หุบปาก ไป ซะเอ้ย เฮ้ย เพื่อจบไวก็ไปแฮะ แต่เราก็ถ้าเราเกิดไม่รีบช่วยไว้เดี๋ยวมันจะลำบากเอา เฮ้ยก็ก็จะอิ่มเลยแหละที่สองคนนั้น เฮ้ยเขาเขาจะอร่อยแหละดีแน่ใช่ไหมช่วยทัน ถ้า นายรับมือคนเดียวแล้วก็รับมือไม่ไหวหรอกมั้งเพราะมันเปลี่ยนแปลงได้อะไรก็ได้ก็ได้ เออข่าวคนนั้นที่มาช่วยแต่จริงนายจะมากินเหรอ ก็ใช่แหละ แต่ ขออะไรหน่อยหนึ่งดิ เออ นี่นายจะกอดฉันทำไม ก็ข้าจะ เหงานิดนึง ก็ขอจบคลิปนี้แล้วกันนะ คือทำไว้แค่ตอนแรกก็พอ ตอนแรกคือการจะหยุดคลิปแหละ คือถ้าหยุดคลิปไปนานเกินอ่ะ มัน จะหายไปนานเกินก็ไม่ได้ เดี๋ยวคนดูก็ รอดูซีรีส์เอ็มนะครับ แป๊บนึงนะกำลังหาภาพหนึ่งอยู่ นี่ไงนี่ไงผมโชว์ภาพนี้หรอก คือตอนแรกคือผมกะจะมารูปตัวละครตัวนี้เนี่ยที่น้องเขา คือขึ้นโชว์ไว้เฉยก็เลยแบบ ก็เลยชอบไงก็เลยลองลองเอามาทำในไมน์คราฟดู แล้วผมนะก็เลยทำเก็บได้ด้วย พอทำไปทำมา คือทำได้ดีแหละ แต่มันทุเรศมากตัวส่วนหัว คือก็ทำได้ทุเรศมาก คือตรงส่วนหน้ากับส่วนตาทำได้ดีแหละ แต่ผมยิ่งทำไปมันยิ่งมันยิ่งทุเรศอ่ะ ผมก็เลยลบคลิป แล้วก็เผาตัวละครตรงนี้ไป เฮ้ย ผมไม่เสียดายหรอกนะที่ผมได้ทำไปอ่ะ คือผมเกิดโพสลงไปอ่ะ คือแน่นอนว่าน้องเขา คือผมมีเรื่องจะพูดเยอะเลย แต่เช่น ถ้าน้องเขาลงคลิปใหม่ปุ๊บ ผมมีเรื่องจะถามสองข้อ ไม่ใช่หลายๆข้อเลย เช่น ข้อแรก น้องเขาติดตามยูทูบเบอร์เยอะจัง แต่ข้อสอง น้องเขาได้ดูคลิปเราไหม เห็นน้องเขาอะ คือยังติดตามเราอยู่ ไอ้คลิปไหนที่บอกว่า คลิปเนี้ย คลิปนี้ คลิปเนี้ย ถ้าคลิปนี้มันมีคนดูน้อยจะดีมากเลย เนี่ยไอ้คลิปเนี้ย ผมเชื่อนะที่น้องพูด เอ้า อ๋อ นี่ไงเนี่ย นี่ไง ให้น้อง เหมือนไง แต่ไม่รู้ว่าน้องเขายังดูคลิปไหม และอีกข้อหนึ่งผมจะเก็บไว้พูดแล้วกัน ถ้าน้องเขาดูคลิปนี้น้องเขาอาจจะละเมอก็เขาถามแล้วเขาถามได้ แต่คำถามเนี้ยผมต้องเก็บไว้ ถ้าน้องเขาเกิดได้ดูคลิปนี้จริงๆนะ ต้องเก็บไว้ เดี๋ยวคำถามนี้น้องเขาประหลาดใจแน่ ก็โทษทีในการที่ดูคลิปช้า ไอ้คลิปที่ผม ไอ้คลิป ไอ้รูปภาพหมาป่าที่โพสที่ใส่มงกุฎ คือผมทำไว้ตอนตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแหละ แต่ผมได้ลบคลิปไปอ่ะ โอเคนะ จี จี อี ซี่ อย่าลืมติดตาม คลิปนั้นเขาเลยนะ คลิปคุณภาพดีอย่างนี้ ติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย